คุณผู้ชมครับประเทศไทยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์นะครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของวิถีวัฒนธรรมที่เป็นภูมิปัญญาเนี่ยแหละครับวันนี้เองท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของเราเนี่ยครับได้มีวิธีการอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เราต้องย้อนกลับไปที่ การวางแผนประเทศไทย
ครับ
4.0 นะครับ 1.0 เราสู้ด้วยสินค้าเกษตร เราก็ยังไม่รวย
ใช่ครับ
2.0 เราก็ทำเรื่องของเศรษฐกิจ เบาอะนะคะ
ครับ
ก็คือการแปรรูปสินค้าเกษตรเราก็ยังไม่รวย
ก็ยัง <laughs> ครับ
พอมา
ครับ
3.0 เราก็ทำอุตสาหกรรมหนัก
อืม
เราดึงเอาการลงทุนการผลิตรถยนต์เข้ามาเยอะแยะเราก็ยังไม่รวย
อืมใช่ครับ
ก็ทำให้รัฐบาลนี้พิจารณาแล้วว่า ถ้าเราจะสู้ทางด้านเทคโนโลยีเฉพาะในเอเชียเนี่ย
ครับ อืม
เราสู้ญี่ปุ่นจีนไต้หวันและเกาหลีไม่ได้
ลำบากครับครับ
ส่วนถ้าเราจะสู้เรื่องสินค้าโภคภัณฑ์
ครับ
เราสู้จีนไม่ได้
ไม่ได้เลยเขาต้นทุนถูก
จีนนี่ทำตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบแล้วก็เป็นสินค้าดีราคาถูก
เออครับ ใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็มานั่งคิดพิจารณากับทีมงานทางด้านเศรษฐกิจก็บอกว่าประเทศไทยใช้ Creative Economy แล้วกัน
เออเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือมันไม่ได้เป็นไปตามระยะเวลาเป็นความคิดของท่านนายกจริงๆใช่ไหมครับ
เป็นความคิดว่าเราจะสู้ด้วยอะไร
อ๋อ บางคนไม่รู้ไงบางคนคิดว่ามันถึงเวลาเออ
ท่านก็สู้ด้วย Creative Economy ก็แบ่งอุตสาหกรรมมาเป็น5อุตสาหกรรมนะที่ชัดๆเลยเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือเรื่องสินค้าเกษตรที่จะต้องทำให้เป็น
ครับ ครับ
Smart Farming
อืมครับ
นะครับ สองก็คือเรื่องการแพทย์
ครับ
เพราะว่าเรามีสมุนไพรเรามีโรงพยาบาลที่ดีเรามีความสามารถในการนวดนะครับซึ่งถือเป็นความคิดสร้างสรรค์ในซึ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
อันที่3นะคะก็คือเรื่องของไอ้คอนเทนต์แบบดิจิทัล
อืมครับ
นะครับ และอันที่4ก็คือการทำชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นเรื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
อันที่5นี่แหละค่ะ
คือ
เขาเรียกว่าเป็น High Value Service
อืม
Economy ก็คือเป็นเศรษฐกิจที่ใช้เรื่องการบริการที่มีมูลค่าสูง
อืม
ได้แก่การท่องเที่ยวและงานศิลปะหัตถกรรม
โอ้มาอยู่ในตัวนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวกันอย่างเต็มที่แล้วเราก็มองดูงานหัตถกรรมต่างๆทั้งหลายงานปั้นงานถักงานทองานแกะทั้งหลายเนี่ยซึ่งคนไทยเรามีฝีมือนะครับก็นำเอาสินค้าเหล่านี้มาเป็นตัวชูโรง
ครับ ครับ
อันหนึ่งที่ชูโรงกันอย่างมากเลยทีเดียวก็คือภูษาศิลป์
อา
มีการจัดงานภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลซึ่งนายกท่านก็ไปงานนี้ด้วยนะครับพี่ก็ไปโอ้ยอาร์ตพี่เดินแป๊บเดียวพี่ต้องรีบกลับเพราะถ้าเกิดพี่อยู่ต่อพี่จะเสียเงินเป็นแสน
<chuckles> ครับ นี่แหละของดีเยอะ <chuckles>
มันสวยมากเพราะว่าเขาเอามาทุกจังหวัดเลยจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็เอาดีไซเนอร์มา
อื
เป็นดีไซเนอร์ของแต่ละ ในการที่บอกอ่ะคุณคนนี้ช่วยไปเอาผ้าภาคเหนือมาออกแบบคุณคนนี้ไปเอาผ้ากรุงเทพมาออกแบบ
อืม
ครับ
คุณคนนี้ไปเอาภาคใต้มาออกแบบมันสวยมันงามมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นสินค้าที่ขายดีในประเทศไทยแล้วก็ขายดีในต่างประเทศเรื่องนี้นั้นนอกเหนือจากจะเป็นเรื่องพลังเศรษฐกิจแล้วมันก็เป็นพลังละมุน
ครับ
เป็นการสืบสานพระปณิธานของ สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเพราะพระองค์ทรงเริ่มต้นเรื่องการที่จะเอาปราชญ์แห่งแผ่นดินเนี่ย
ครับ ครับ
มาสืบสานวัฒนธรรมของการสร้างสรรค์ ซึ่งหลายคนก็มองเฉพาะเรื่องผ้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยหัตถกรรมอื่นๆ
ครับ
เยอะแยะฮะ
ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
แต่ผ้าเนี่ยโดดเด่นมากและพระองค์ก็ทรงมีการออกแบบนกยูงขึ้นมานะเป็นหลายสีเลยทีเดียวเพื่อจะให้รางวัลเป็นขวัญกำลังใจกับเหล่าบรรดาปราชญ์ผู้เป็นศิลปินทางด้านงานสร้างสรรค์ของไทย
ครับ ครับ
และนายกรัฐมนตรีนั้นก็ขานรับและสืบสานเหล่านี้ทำให้งานทางด้านสร้างสรรค์ของไทย กลายเป็นสินค้าทางด้านเศรษฐกิจ ที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศไทยอยู่ในแผนประเทศไทย
ครับ
4.0 ของรัฐบาลนี้อย่างชัดเจนครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นผลงานอย่างหนึ่งนะครับที่ประชาชนครับส่วนหนึ่งนะครับส่วนมากเลยทีเดียวที่ยอมรับและศรัทธาในความเป็นลุงตู่นายกรัฐมนตรีของเราก็คือเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับและท่านนั้นก็ได้เห็นนะครับถึงความสำคัญของการน้อมนำครับในโครงการตามพระราชดำริต่างๆของสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละครับมาทำก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อด้านของประชาชนแล้วก็ด้านเศรษฐกิจของประเทศชาติด้วยครับ